ตอนนี้เพิ่งจะนั่งแท่นเสร็จไปเมื่อเช้านั่นเองนะครับ นะฮะจะมาบอกว่านะครับการที่เราจะนั่งแท่นนะครับ เราควรหาต้นตอนะครับ ต้นตอที่แบบเอ่อเรา ในจินตนาการของเรานะครับ อยากจะได้ทรงบอนไซหรือว่าอยากจะ ได้ทรงแบบต่างๆนะครับ เราควรจะปั้นต้นตอให้ได้ก่อนนะครับไอ้อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ผมไม่ได้ปั้นนะครับ มันเป็นซากไม้นะครับ ดูนะฮะ เนี่ยมันมีซากมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมัน มันมีความเก๋าอยู่ในตัวนะครับ มันจะตายนะครับ มันล้มนะครับ มันจะตายมันก็รากนี้มันเคยเน่านะครับ มันจะตายมันก็เลยล้มไปครับ พอล้มไปผมก็เลยปล่อยนะครับ แต่ไอ้ที่เน่าๆนะครับ มันกลับเทลงมานะครับกลับมีรากฝอยๆแตกมาใหม่นะครับ ผมก็เลยเก็บมานะครับ เก็บมาแล้วก็ปล่อยมันไว้แบบนี้เหมือนเป็นซากไม้ที่มันล้มนะครับ นะแล้วผมก็มานั่งนะฮะนั่งนั่งแท่นนะครับ เปลี่ยนดอกเปลี่ยนยอดมันนะครับ ยอดมันแต่ก่อนนะครับ มันก็จะเป็นดอกอ่าดอกแบบนี้นะครับ เรียกว่าดอกเลยนะ ดอกฮอลแลนด์นะครับเนี่ยอ่าดอกแบบนี้นะครับเนี่ย นี่เลยนะครับเนี่ย ดอกฮอลแลนด์แบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยมันบานเล็กๆเป็นบานใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ดอกชั้นเดียวนะครับ นะ เราก็จับการมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมันซะนะครับ ให้มันหลากสีหน่อยนะครับ แล้วก็สวยๆหน่อยนะครับมันก็จะได้ทรงสไตล์บอนไซนะครับ ทรงสไตล์ไม้ล้มนะครับ นะก็จะมีกิ่ง สองกิ่งออกมานี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาผม อ่าเวลาผม วางกิ่งนะครับ ผมก็จะวางแค่หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับ นะก็จะวางแค่อย่างเช่นมีกิ่งนี้ออกมาหนึ่งกิ่งนะครับ ผมก็จะแยกมาสองนะครับ นะแบบนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ ออกมาหนึ่งกิ่ง ผมก็จะแยกออกมาแค่สองกิ่งนะครับ ผมไม่ปล่อยกิ่งอื่นไว้นะครับ ถ้าปล่อยกิ่งอื่นไว้ระหว่างนี้นะครับ มันจะเป็นเอ่อมันจะแย่งอาหารแล้วทำให้กิ่งรกรุงรังนะครับ นะ แยกสองนะครับ หลังจากนี้นะครับ พอยอดนี้ติดนะครับ มันก็จะมีสองนะครับสองแล้วยอดนี้ก็จะมีสองนะครับ ต่างๆ ยอดต่างๆ ก็จะมีสอง สอง สอง แล้วก็จะได้ทรงพุ่มนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เลยบอกว่านะครับไอ้ที่ที่มาถ่ายก็ถือโอกาสมาทักทายกันด้วยนะครับนะฮะเช้าเช้าวันนี้นะครับ ก็ถือโอกาสมาทักทายกันด้วย แล้วก็มา มีกิจเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะนั่งก็นั่งเลยนะครับ แล้วเวลาแก้ไม้แก้ทีหลังนะครับ เราอยากจะได้ทรงตามใจตามใจเราเนี่ยมันก็ยากนะครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะนั่งแค่เปลี่ยนสียอดเปลี่ยนเปลี่ยนยอดเฉยๆนะครับเออก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ก็จับแท่นอย่างเงี้ยนะครับ ตัดชึกเลยนะครับ ได้ต้นตอมาใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดชึกแล้วก็นั่งไปเลยนะครับ มันก็จะได้ทรงแบบนี้เลยนะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้สไตล์บอนไซหน่อยนะครับ ก็ ควรที่จะ วางโครงสร้าง ไม้ให้มันได้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยนั่งนะครับ แล้ว ผล ออกมามันจะสวยในในอนาคตนะครับ ผมในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ ก็จากช่อง Bakh Thong channel ก็วันนี้ ยังไม่มีต้นไม้ขายนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับ อาจจะช่วงบ่ายๆนะครับ อาจจะมีลงสัก สองสามต้นนะครับนะอาจจะมีสักชุดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นช่วงสายๆหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม ต้นนี้นะครับได้ได้นั่งสีสีเหลืองกับสี ออกชมพูชมพูหน่อยนะครับ ได้นั่งแค่สองสีนะครับผม นะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับ